เพื่อนๆเคยเสียความรู้สึกกับ ไก่ที่เราซื้อมา แล้วเขาบอกว่าตัวนี้พร้อมชนสองยกสามยก อย่างนี้ไหมครับเคยไหมครับ ผมเคยมาผมเคยได้มาตัวหนึ่งนะฮะ ก็ผมก็ไปดูในกลุ่มนะครับนะในกลุ่ม แล้วก็เจอมานะครับเจอทั้งคลิปทั้ง ทั้งไก่นะฮะทั้งอะไรทุกอย่างเลย นะก็เป็น ซุ้มเลี้ยงตีนะฮะชนแพงเลยแหละนะครับ นะซุ้มใหญ่เลยแล้วก็มั่นใจเนาะนะครับขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อซุ้มนะเนาะนะครับเดี๋ยวมีปัญหากันนะเราก็พูดไปในประสบการณ์ที่เราเจอมาแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับเรื่องนี้ก็อาจจะเป็น <coughs> เขาเรียกว่าประสบการณ์ดีๆที่จะทำให้ เอฟ ซี ได้ รู้รู้ไว้รู้ทันนะครับผม ผมอาจจะเจอคนไม่ดีก็ได้หรือผมอาจจะเจอสิ่งที่ไม่ดีก็ได้ ผมก็ได้มานะครับพร้อมชนพร้อมเลี้ยงอย่างเก่งนะอย่างเก่งนะคลิปที่ผมเห็นเนี่ยคือคลิป เขาเตะครั้งแรกตั้งแต่แปดเดือน นะครับผมรูปที่ผมเห็นน่ะ คือรูปตั้งแต่ครั้งแรก ที่ถ่ายใหม่ๆแปดเดือน แล้วมาลง <coughs> นะผมได้มาปั๊บ นะ คือพร้อมชนสองยกสามยกก็ขี้เกียจเลี้ยงนะครับก็เนาะ นะในช่วง ถ้ามันมีพร้อมเลี้ยงมันมันก็น่าสนใจ นะครับ ก็ได้มานะครับก็แบ่งมานะในราคา ก็ไม่เท่าไหร่ครับก็ประมาณหลักหมื่นเนาะไก่พร้อมเลี้ยงเนาะนะครับ ก็เอามาตี พอส่งมาเนี่ยมัน มันเสียความรู้สึกตั้งแต่ ตั้งแต่แกะออกจากกล่องแล้วครับ หนึ่ง ไก่ในกล่องกับไก่ในรูปไม่เหมือนกัน นะครับ คำว่าพร้อมชนสองสามยกเนี่ยมันก็ต้องเป็นไก่ที่แบบ เราก็คิดว่ามันน่าจะแบบนี่ กระดูกโครงสร้างคือแข็งแข็งแข็งแกร่งขึ้นอะไรขึ้นนะครับ นะ แต่ไม่ใช่นะครับ แต่ไม่ใช่ เอาออกมาปั๊บ เป็นไก่กำลังจะถ่ายขน ก็ตัวนั้นแหละ หางยาวๆไม่ยาวละพันสั้น ปีกเต็มๆปีกหลุดหมดเลย ปีกเหลือนิดเดียว แต่ไก่ตัวนั้นเลยหน้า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 นั้นไก่ถูกตัว ในรูปหน้าแดงเอามา หน้าไม่แดง ไม่พร้อมเลี้ยงอ่ะ พร้อม อืม ถ้าจะพูดแบบ ให้ ให้มันดูไม่ดีก็พร้อมทำไก่นวม ถ้าจะพูดให้ดูดีก็พร้อมผสม นะหรือ รอ ขน อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะขายไก่เพื่อที่จะขายครั้งเดียวนี่หรือหรือว่าอย่างหรือว่าเขาจะขายเพื่อที่จะ คือแน่นอนลูกค้าที่จะซื้อเนี่ยผมว่าเสียความรู้สึกแล้วนี่ไม่ไม่ตามไม่อะไรแล้วล่ะ คือถ้าจะมันจะเป็นแบบนี้ก็บอกกันตรงๆก็ได้ครับเนาะนี่รูปครั้งแรกนี่รูปล่าสุดรูปปัจจุบัน อ่านะครับมันก็ควรที่จะมีรูปปัจจุบันให้กันดูด้วยนะฮะ นะครับ คือเอาไม่ถาม นะครับถ้าเราถามไปเขาก็บอกเราไม่ถามเขา ไม่สิคุณขายคุณก็น่าจะเสนอหรือว่าบอกนะครับ ก็โอเคผมก็ไม่ได้ถามแล้วกันนะฮะ แล้วคอดอกอีกต่างหากนะครับ ผมก็ว่าทำไมมัน ยืนอ้าปากยืนอ้าปากก็เลยเปิดคอดูมีคอดอกด้วย ก็ไม่รู้ว่ามัน สภาพไหนอะนะไก่อะดูในคลิปมันก็เก่งนะนะครับ ซื้อมาเป็นเงินหมื่นด้วย นะโดยที่ผมแบบผมซื้อไก่แล้วผมไม่คืน ผมไม่ใช่คนที่แบบซื้อไก่คืนไปคืนมานะครับมันไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เด็กอะผมซื้อก็ซื้ออะซื้อแล้วก็แล้วไป ผมไม่ทำสายเลยผมไม่อยากทำสายเลยมันไม่มีอารมณ์ที่จะทำสายเห็นมันก็เก่งในคลิปแหละ มันเป็นอารมณ์ที่ เราไม่ถามหรือเขาไม่บอก นะครับเพื่อนๆเคยเจอไหมครับ แบบนี้เลย นะฮะ นะ ก็ไม่รู้ว่าการที่เราจะเป็นพ่อค้า มันจะต้อง เนาะนะครับ บางทีความยาวในการทำธุรกิจไก่ชนเนี่ยก็ ก็จะสั้นก็ได้นะครับถ้าแบบนี้ นะครับผม คือเราจะฟอร์มแบบส่งส่งออกไปแล้วก็ทิ้งความรับผิดชอบไปเลยไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ เราจะทิ้งความรับผิดชอบแบบนั้นไม่ใช่เราจะเอาความเกรงใจของ เอฟ ซี หรือของลูกค้าเนี่ยมามามาหากินไม่ได้ เขาคงไม่คืนหรอกเขาคงเกรงใจเขา อ่าคนนี้เขาคงไม่คืนหรอก เขาคืนก็เอาคืนไป อืมจะมาวัดแบบนี้มันผมว่ามันไม่ได้นะ นะฮะ ก็แล้วแต่นะเนาะนะครับแล้วแต่ว่าใครจะทำแบบไหนนะครับ แต่ทำสำหรับผมนะผมว่า ทำให้มันดีไปเลยมันเป็นอะไรก็บอกเข้าไป นะครับ นะ มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะใครเคยเจอครับคอมเมนต์ให้ฟังหน่อยนะครับคอมเมนต์มาให้ให้ดูเคยได้ยินอ่าที่ไหนยังไงก็ไม่ต้องเอ่ยชื่อเอ่ยฟาร์มก็ได้เนาะนะครับ ผมว่า บางคนก็บอกว่าเออขายไก่ไม่ได้ขายไม่ดี เศรษฐกิจไม่ดีไม่ใช่หรอกครับ นะ ไก่เก่งๆเอ้ย เอฟ ซี ทุกวันนี้เงินไม่ค่อยมีไม่ไม่ใช่หรอกครับ ของผมตัวละสองสามหมื่นเขาก็ซื้อนะฮะ นะครับผมเขาก็ซื้ออยู่นะ ก็มีเงินอยู่หรือเปล่าอ๋อ เอฟ ซี ตามเสียมันมีแต่คนมีเงิน ไม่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 ใช่หรอกนะฮะ เอฟ ซี ตามใครเขาก็มีเงินหมดแหละบางทีเขาไม่มีเขาก็อยากได้เขาก็หาเงินไปซื้อเอา ถ้าเราให้สิ่งที่ดีเข้าไปเนี่ยนะครับผม มันไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจแล้วนะครับคำว่าไก่เนี่ยมันราคามันไม่มันไม่เหมือนว่าสินค้าบางตัวในตลาด นัดหรือสินค้าบางตัวใน โลกธุรกิจไม่ใช่ ตัวละแสนก็ได้ไก่ครับ คนในวงการไก่นะ นะถ้าเขาชอบนะเขาซื้อนะครับไม่มีเงินเขาก็จะหาเงินมาซื้อจนได้แหละนะครับผมมันอยู่ที่เราเนี่ยเราเป็นแบบไหน นะ อยู่ที่บ้านเราเนี่ยเราสร้างบ้านมาเพื่ออะไรแล้วสร้างบ้านมาในรูปแบบไหนถ้าสร้างมาอย่างที่ขายไก่ให้ผมเนี่ย ผมบล็อกเลยผมไม่ตามเลยนะฮะ ผมก็ไม่คืนหรอกไก่นะนะครับ เดี๋ยวผมก็เอาไปทำ ไก่นงไก่น่วมก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ เนาะนะครับก็ เรื่องราวก็เกิดขึ้นมาสักระยะแล้วแหละแต่ว่า <coughs> นึกได้พอดีก็เลยขับรถอยู่นึกได้พอดีก็เลยเอามาเล่าให้สู่กันฟังเนาะนะครับผม อ่าควรที่จะนะใครจะซื้อก็ควรที่จะ ดูให้ละเอียด ขอรูปปัจจุบันด้วยนะฮะ คลิปปัจจุบันมีไหมมีขอมานะไก่บางทีไก่มันพร้อมชนสองสามยกนี่บางทีไก่บางทีออกไก่มาแล้วเราก็ยังไม่รู้เลยนะครับเราเอาอะไรมามั่นใจ นะฮะ เราจะสงสัยไปทุกเรื่องเลยถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าไก่ที่ลงกับไก่ที่ส่งมาให้ไม่ตรงกันเราจะสงสัยไปเยอะเลยผมว่าโอ้ออกไก่มาหรือยังวะเนี่ยนึกออกไหมครับไอ้เก่งนะเก่งนะครับไก่ออกไก่แล้วมัน ปล่อยเตะยกแรกมันไม่หนีนะมันก็ตีของมันน่ะ นะครับผมเราไปตีเสียเงินด้วยซ้ำไป นะฮะ ประมาณนี้นะครับนะเราก็ควรที่จะเช็คให้ละเอียดในส่วนในส่วนของเรานะครับเราจะไปว่าอะไรเขาก็ไม่ได้แล้วเนาะเราไม่ได้ถามเอง เออ นะครับไม่เป็นไรเนาะนะครับก็ประมาณนี้นะนะครับ ผมว่า ซุ้มฟาร์มที่ขายดีๆก็เยอะแยะนะครับ นะ ไม่ต้องดราม่าอะไรเยอะนะครับ ผมก็แบบนี้แหละไม่ไม่ไม่เป็นไรนะฮะก็ผมไม่คืน ผมก็ไว้นี่แหละไม่เป็นไรสงสารมัน ต้มกินก็สงสารมันนะฮะ โอเคนะครับ เล่าสู่กันฟังนะครับประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับสวัสดีครับ